สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล สวัสดียามเช้านะคะเนาะ แล้วก็ตื่นตั้งนานแล้วล่ะค่ะ นึ่งข้าว แต่ว่าข้าวยังไม่สุก เรามารดผักก่อน ตื่นเช้ามาก็ทำหน้าที่เนาะ ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวรดผัก ถ่ายคลิปนะคะเนาะ ถ้าไม่ถ่ายคลิป ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ถ่ายคลิปก็พอได้ สามสี่ เดือนเงินเดือนออก ก็พอได้เอาไว้ซื้ออะไรกินเนาะ เพราะว่าภาระของแอดก็เยอะแยะ ไหนจะซื้อข้าวกิน ไหนจะซื้อไปให้บ้านเขียว ไหนจะค่าน้ำค่าไฟบ้านเขียวค่าเน็ต ทุกอย่างใช้เงินหมดเนาะ บางทีแอดก็เหนื่อยนะคะ ไม่ใช่แอดไม่เหนื่อยนะ บางท่านก็คอมเมนต์โดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร คอมเมนต์ว่าแอดอย่างเดียว โดยที่ไม่รู้สาเหตุเลยว่าอะไรคืออะไร ว่าอย่างเดียวเลย ทั้งๆที่ยังไม่รู้จักแอดด้วยซ้ำไปเนาะ เอฟ ซี บางท่านคนที่รักเราจริง เขาก็จะไม่คอมเมนต์ว่าอะไรเราหรอก เขาก็จะมีแต่ว่าให้กำลังใจเราเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เรื่อง ว่าเรื่องอะไร ไม่ใช่ดูแต่คลิปแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าเรา ติเตือนเรา โดยที่ไม่รู้เรื่องที่แท้จริงเลยว่ามันคืออะไร ดูแต่คลิป แล้วก็มาคอมเมนต์ว่า ว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าใครไม่เป็นแอดก็ไม่รู้หรอกค่ะเนาะ ว่าแอดน่ะเหนื่อยแค่ไหน ชีวิตของแอดน่ะ แอดเหนื่อยนะ อย่างเมื่อวานนี้แอดท้องเสียทั้งวันเลย สังเกตดูว่าแอดจะไม่มีคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิป แม้กระทั่งคลิปที่พวกแอดในเขา เขาถ่ายขึ้นปก แอดก็ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าแอด แอดเจ็บท้อง แอดท้องเสีย แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ไปนอน เมื่อวานนี้ เจ็บท้อง ท้องเสีย เจ็บท้องมากเลย แล้วก็ท้องเสียประมาณ ยี่สิบสามสิบ ครั้ง แล้วก็กินยา ขณะตอนนี้แอดก็ยังท้องเสียอยู่นะคะ ขณะแอดกินยาแล้วนะ แล้วก็ยังเจ็บท้อง บางทีแอดก็เหนื่อยนะแอดเหนื่อยมากเลย แต่บางทีแอดก็ไม่อยากใส่ใจหรอก คนที่คอมเมนต์ว่าเรา เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักเรา เราก็ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจนะคะเนาะ ถ้าใครไม่เป็นแอดใครก็ไม่รู้หรอก ว่าแอดเหนื่อย แอดท้อ แต่แอดก็ต้องสู้ แอดก็ต้องหาเงิน เพื่อที่จะเลี้ยงไม่รู้กี่ชีวิต ข้าวสารแอดก็ต้องซื้อ กับข้าวแอดก็ต้องซื้อ ลองทุกคนมาเป็นแอดเนาะ จะรู้ว่าแอดเหนื่อยแค่ไหน แต่แอดก็ไม่อยากพูด บางทีการที่พูดออกไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะดี คนที่คอมเมนต์เขาก็ได้แต่คอมเมนต์แหละ เขาไม่รู้หรอก บางทีคนเราเนาะ คอมเมนต์ว่าคนอื่นโดยที่ตัวเองไม่รู้น่ะ มันก็เป็นบาปนะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร เราคอมเมนต์ว่าเขาอย่างเดียว ว่าไม่นึกถึงจิตใจเขา จิตใจแอด ว่าคอมเมนต์ว่าแอดน่ะ ถ้าไม่รู้จักเราดีพอก็อย่าคอมเมนต์ว่าเราเลย ถ้าไม่รักเราก็อย่าคอมเมนต์ว่าเราเลยเนาะ ให้กำลังใจกันดีกว่า เป็นการที่ดีที่สุดนะแอดว่าน่ะ นะแอดเข้าไปดูช่องอื่นช่องใครก็ช่างที่แอดไม่รู้จักนะ แอดก็ไม่คอมเมนต์นะ แอดก็ดูเฉยๆ ถ้าเราไม่อยากดูเราก็ไม่ต้องเข้าไปดูเขา เพราะว่าการที่คอมเมนต์ว่าเขานะ เรายังไม่รู้จักเขาเลย ไปคอมเมนต์ว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แอดว่าแอดก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะเนาะ แอดก็ว่าแอดทำดีแล้วแหละ ถึงใครจะมองว่าแอดเป็นคนไม่ดีก็ช่างเถอะ แอดก็ว่าแอดทำดีที่สุดแล้ว บางคนดูเหมือนว่าแอดไม่เหนื่อยนะ แอดไม่อะไรนะ แอดต้องรับผิดชอบไม่รู้กี่ชีวิต หาเงินได้ ไม่เคยซื้ออะไรใส่ตัวเอง มีแต่กลัวคนอื่นอด แต่ก็ยังว่าแอดไม่ดีอีกเนาะ เงินเดือนออกมาได้เงินซื้อข้าวสารเอาไว้ กลัวลูกไม่ได้กิน กลัวพี่ไม่ได้กิน แต่คนอื่นก็ยังว่าแอดไม่ดี เงินเดือนแอดน่ะ เงินเดือน YouTube ที่ได้มาแอดไม่ได้ซื้ออะไรเลยส่วนตัว แอดซื้อข้าวสารเอาไว้ บางทีแอดก็ท้อแอดก็เหนื่อยนะ สี่ห้าเดือนถึงได้เงินเดือน YouTube แถมทำไปก็มีคนด่าคนว่าเนาะ คอมเมนต์ว่าเราสารพัดสารเพ ที่ไม่รู้จักเราเลย เราทำคลิปในแต่ละวันเราก็ไม่ได้อยากให้คนด่านะ เราก็อยากถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดู รดผักบ้างอะไรบ้างเนาะ ให้อาหารปลาบ้าง ก็ไปช่วยเหลือสังคมบ้าง เรื่องไม่เป็นเรื่องก็มาคอมเมนต์ด่าแอด แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ บางทีแอดเหนื่อย เหนื่อยมากเลยนะ แอดเหนื่อย แอดท้อ บางทีแอดยังคิดเลยแอดน่ะ ทำบุญกับคนไม่ขึ้น ชีวิตของแอดน่ะ ทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นหรอก เดี๋ยวแอดนึ่งข้าวอะไรเสร็จเนี่ยแอดก็จะไปบ้านเขียวเนาะ ซื้อกับข้าวไปให้ลูก แล้วก็เอาข้าวสารไปให้พี่ แล้วก็ต้องกลับมาถ่ายคลิป หาเงิน ถ้าไม่หาเงินเราก็อยู่ไม่ได้ เราไม่มีเงิน เราจะเอาอะไรซื้อกิน ชีวิตแต่ละวันต้องใช้เงิน เอาเงินซื้อ ถ้าแอดไม่หา แล้วคนอื่นจะได้กินไหม ถ้าแอดไม่ถ่ายคลิป ถ้าพวกแอดไม่ไปทำงาน เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ก็บางทีก็ให้นึกถึงความรู้สึกของแอดบ้างนะคะเนาะ เพราะว่าไม่รักแอด แอดก็ไม่ว่า ไม่ดูคลิปให้แอดก็ไม่ว่า เนาะ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ทำร้ายจิตใจ ของแอด เพราะว่าแอดเหนื่อยมาตลอด เอฟ ซี ดูแค่คลิป เอฟ ซี ไม่รู้หรอก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตของแอด ไม่ใช่ว่าจะดูแต่คลิปและมาคอมเมนต์ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ